สวัสดีครับ มาพบกับช่องขนมโตเกียวบายนนท์อีกแล้วนะครับ วันนี้มีออเดอร์จากขวัญข้าวโฮมสเตย์นะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ สั่งโตเกียวกรอบมา 20 กระปุกนะครับ ตอนนี้เราน่าจะทำได้สัก 8-9 กระปุกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำนะครับ แผ่นจะเล็กหน่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ในการใส่ไว้ในกระปุก ถ้าใหญ่จัดก็มันจะยัดเข้าไปไม่ได้นะครับ ขั้นตอนโดยทั่วไปก็เหมือนเดิมครับ พอเรายีแป้งเต็มกระทะเสร็จเราก็ให้แป้งเหลืองหน่อยก็ขูดแป้งไอ้ที่นิ่มๆออกนะครับ เพื่อจุดประสงค์เพื่อให้โตเกียวกรอบ กรอบนานและเก็บได้นานนะครับ ไม่มีวัตถุกันเสีย ไม่มีสี ไม่ใส่สีนะครับ แป้งของเรานี่แบบเข้มข้นเลยนะครับ สูตรแป้งของเรา สูตรแป้งของเราจะแจก วันที่ 1 มกรานะครับ เผื่อใคร เอาไว้ทำมาหากินได้นะครับ บอกรายละเอียดตั้งแต่ตีแป้งเลยนะครับ บอกสัดส่วนบอกทุกอย่างครับ รอลุ้นกันนะครับ 1 มกราครับ แจกสูตรแป้งนะครับ เดี๋ยวเรารอให้แป้งเหลืองสักแป๊บหนึ่งเรามาขูดออกนะครับ ครับ แป้งเริ่มเหลืองแล้วนะครับ แล้วก็ทำการขูด ส่วนที่นิ่มออกนะครับ หรือว่าบางคนจะไม่ขูดออกก็ได้นะครับ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ เหมือนเดิมครับ โตเกียวกรอบต้องทาเนยนะครับ เนยที่ใช้ จะเป็นเนยเหลืองนะครับ เพราะว่าจะให้ความเค็ม ส่วนเนยขาวนี่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ทากระทะ ทาพวก พิมพ์พวกอะไรเพื่อไม่ให้ขนมติด เหมือนเดิมครับ โรยนมครับ นมนี่ถ้าเป็นแผ่นเล็กเราก็ไม่ต้องโรยมากนะครับ เดี๋ยวจะหวานจัด บางคนก็ไม่ชอบทานหวาน ครับเราโรยนมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอให้โตเกียวเหลืองสักครู่นะครับ ครับมาต่อเลยนะครับ สังเกตว่าแป้งจะเริ่มเหลืองนะครับ เราจะเลือก ส่วนที่ เหลืองก่อนนะครับแซะส่วนที่เหลืองก่อนเพราะว่าบางทีไฟของเตาของเราแต่ละเตาเนี่ย ไฟมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ มันก็จะมีส่วนบนเหลืองส่วนกลางยังไม่เหลือง ส่วนล่างเหลืองแล้วอะไรเงี้ย เราก็ทำการแซะส่วนที่เหลืองก่อน ส่วนการพับจะพับแตกต่างจาก โตเกียวกรอบชิ้นใหญ่ๆนะครับ นี้จะเป็นการม้วนนะครับ แต่ถ้าใส่แก้วนี้ต้องพับลักษณะนี้ เวลาใส่มันจะใส่ง่ายกว่า ครับเดี๋ยวเรา รอ แพ็กเกจจิ้งให้เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายทีเดียวเลย ใกล้ความจริงแล้วนะครับ อีก6แก้วสุดท้ายนะครับ ท่านใดสนใจสั่งไปให้ของขวัญปีใหม่ ญาติผู้ใหญ่หรือไปฝากเพื่อนๆก็ได้นะครับ เก็บไว้ได้นานนะครับเพราะว่าเรามีทั้งแบบซีล แล้วก็เป็นแบบแพ็คแบบแก้วแบบที่โชว์ในลักษณะเมื่อกี้นะครับ ถ้าสนใจจะให้ทำสติกเกอร์แบบไหนมาแปะ อวยพรใครชื่ออะไรยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวพอเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะครับว่าแพ็กเกจทั้งหมดที่ทำไปเป็นยังไงบ้าง ครับระหว่างรอ ขนมโตเกียวแพ็คนะครับ แพ็กเกจเสร็จนะครับก็มีไส้ เผือกกวนนะครับเผือกแท้เลยนะครับ เนื้อเผือกชิ้นๆนะครับ แล้วก็ไส้ใบเตยนะครับใบเตยนี้ก็ ใบเตยแท้ๆนะครับ ไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่นนะครับแล้วก็ไม่อร่อยด้วยนะครับ และก็นี่คือ รายได้เสริมของเรานะครับช่องทางออนไลน์ นอกจาก ช่วงปีใหม่จะมีสั่งกันแล้วก็ มี ตัวนี้คอยเสริมอีกครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูแพ็กเกจ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ20กระปุกที่ขวัญข้าวโฮมสเตย์จังหวัดชัยนาทสั่งนะครับ ครับออเดอร์ครับ ขวัญข้าวโฮมสเตย์ครับที่สั่งไว้ ครบแล้วนะครับ20แก้วครับจากครูปูครับโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมนะครับ ของขวัญปีใหม่นะครับสั่งได้นะครับ ออเดอร์ดังอีกแล้วนะครับได้ยินไหมครับ สนใจนะครับติดตามรับชมได้ที่ช่องขนมโตเกียวบายนนท์นะครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมทำออเดอร์ก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวแถมอีกนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจที่ส่งในช่องทางออนไลน์นะครับ ตัวนี้จะเป็นโตเกียวกรอบนะครับโตเกียวกรอบก็จะคือจะทาเนยแล้วก็ราดนมข้นนะครับ ส่วนคนที่ชอบหวานน้อย ตัวนี้จะเป็นทองพับนะครับ ทองพับก็จะพับเป็นรูปสามเหลี่ยม ตัวนี้จะทาแต่เนยอย่างเดียวนะครับ ส่วนใหญ่คุณผู้หญิงจะชอบมากนะครับ ตัวนี้ เพราะว่า สมัยนี้เขาฮิตทานหวานน้อยรักษาสุขภาพออกกำลังกายกันนะครับ ส่วน แฟน ช่องขนมโตเกียวบายนนท์นะครับ ที่สอบถามเรื่องสูตรแป้งมานะครับ คุณมัดนะครับ แล้วก็คุณโหน่ง ช่อง SJW Channel นะครับ 1 มกราครับ เราสอนทำตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เอาให้เป็นกันไปเลยนะครับ แล้วขายได้ทั้งทางตลาดที่ตลาดนัด ถ้าใครทุนน้อยหน่อย กลับมาบ้าน กลับจากขายตลาดนัด เรามาขายออนไลน์ทางช่องทางออนไลน์ ได้อีกหลายช่องทางนะครับ ครับ คลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม